มี homeless หนึ่งคนด้วย <laughs> นั่งนั่งอยู่หน้าคาสิโน
หายไปหนึ่งตัว
นี่มันมันหาเรื่องหาเรื่องถอดเสื้อกลับมาเล่นแบ็คแจ็คนะผมกดเงินมาเยอะจริงๆนะครับวันนี้ ถ้าถ้าเมียดูคลิปนี้เมียน่าจะด่าโอเสม็ดรีสอร์ทนะอยู่ข้างหลังเรา
นี่คือแหล่งทำเงินของเรา
สวัสดีครับทุกท่านในนี้ช่อง Tour with Mir นะครับ แต่เราไม่ได้มากับเมียครับเราหนีเมียมาวันนี้
เมียวันนี้เห็นเห็นนมเปล่า
โอ้ยโอ้ยวันนี้เปลี่ยนเมียนะฮะ Tour with Mir ตอนนี้เราอยู่ที่
ไปดูป้ายดูป้ายดูป้าย
เราตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเราดูป้าย
ดูป้ายดูป้ายนะ
ไม่บอกไม่บอก
นี่ อ๋อนี่คือ checkpoint นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ถ่ายแล้ว เราก็ถ่ายได้แค่ตรงนี้นะครับ
อ่า เราจะมาลอดช่องกันวันนี้
เออเรามาลอดช่อง เดี๋ยวเราไปพบกันในอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราต้องปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเขายึด
ตอนนี้ดู
ตอนนี้เราก็ข้ามด่านมาแล้วด่านด่านช่องจอมมาแล้วครับ เสียไปแล้วหนึ่งร้อยบาท
เออมันจะเรียกห้าร้อยใช่ไหมเมื่อกี้
เรียกร้อยเดียว
ใช่เหรอตอนแรกเขาบอกห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
ร้อยเดียว
เหรออ๋อโอ้ร้อยเดียวก็จ่ายไป
ใช่ เขาบอกร้อยเดียวร้อยเดียว เพราะว่าปอยเปตเขาก็เรียกร้อยหนึ่งนะ
นะครับทุกคน
แต่ปอยเปตมันไม่จ่ายก็ได้ไง แต่นี่แต่นี่ไม่จ่ายแล้วไม่คืนพาสปอร์ต
มันก็เถียงเราไงเออ ติดป้ายไว้ว่า nothing to pay here เออไม่มี
nothing to pay นะ nothing to pay
อะไรให้จ่ายนะแต่ว่าไม่จ่ายไม่ได้พาสปอร์ตนะครับ
อันนี้นะฮะ นี่คือ โอเสม็ดรีสอร์ทนะอยู่ข้างหลังเรา
นี่คือแหล่งทำเงินของเรา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วจะรีวิวสักหน่อยแล้วมันมีอะไรข้างใน
ตอนนี้ยังใส่เสื้อผ้าครบนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูกันออกมาเป็นไง
ตอนนี้เสื้อผ้าครบนะฮะ
เออ
ออกมานี่จะเหลือกี่ชิ้น
<laughs>
<laughs> ข้างในเขาไม่ถ่ายนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวพูดเอาแล้วกันรีวิว
เออได้ได้เหรอโอเค
นะแล้วเข้าไปข้างในก่อนมานะครับ เมื่อกี้เราได้เข้าไปในคาสิโนโอเสม็ด เราอันนี้คือ เรามาวันอาทิตย์เนาะแล้ววันนี้มันเป็นวันสงกรานต์นะ
เออแล้วอย่างแรกคือเสื้อผ้ายังอยู่ครบอยู่นะ
มันไม่ เสื้อผ้ายังอยู่ครบนะ
<laughs>
แต่แบบมันไม่ค่อยมีคนเลยครับทุกท่าน
มีโต๊ะเดียวป่ะเมื่อกี้
ใช่มีโต๊ะเดียวที่เล่นบาคาร่าก็เลยว่าจะเดินไปอีกที่หนึ่งนะมันเป็นยังไง
เพียง
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเดินผ่าน
ประตูโขง
ไอ้นี่เข้าไปนะครับประตู
เฮ้ยอันนี้ดู ดูเป็นงานเป็นการขึ้นกว่าอยู่ว่ะ
อันนี้ดูสวยกว่าใช่
เออ เปิดเยอะนะ
นี่ เราเดิน เราเดินผ่านประตูเข้ามานะฮะ โอเค
นี่คือประตู
อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะฮะอยู่ใกล้ๆสถาปัตยกรรมเหมือนจะใหม่กว่าเนาะพี่มินเนาะ
ใช่
โอเสม็ดมันเหมือนแบบมันสลัวสลัว
เออ
เปิดไฟสลัวสลัว จุดจริงๆอยู่ปอยเปตก็มีนะอยู่ปอยเปตก็มีเปิดไฟสลัวสลัว
เดินเข้าไปนี่ง่วงเลย อ่า อ่า
อันนี้นะ ท็อปิคาน่าอยู่ปอยเปตมั้งที่เป็นไฟแบบเนี้ย
เฮ้ยเห็นทางเข้าแล้วเห็นทางเข้าแล้ว
เออนี่ไงทางเข้าทุกคน พาเด็กมาเที่ยว <laughs> นี่นี่คือ คาสิโนที่เราจะไปอีกที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรู้ เราจะใหญ่กว่าเดิมไหม มันเดินเข้ามานิดเดียวมันก็ถึงแล้วอ่ะ มันโคตรใกล้ทางเข้าอะนะครับทุกคน อ่ะดู อ่านี่ นี่
ไปดูบรรยากาศหน่อยจะมาดูอะไรหน้าเรา
บรรยากาศ บรรยากาศ ให้เดี๋ยวเข้าไปก่อน เข้าไปเดี๋ยวเราออกมารีวิว <laughs> เมื่อกี้
<laughs> ดูสิเสื้อผ้าจะอยู่ครบไหม
เมื่อกี้คือเข้าไปแบบ
ไม่ได้เล่น
ห้านาที
เออ ไม่ได้เล่นเลย
ห้านาทีแล้วก็เดินออกมา
เมื่อกี้ไม่น่าเสี่ยงครับ
ไม่ น่าเหลือ
risk reward ไม่คุ้ม
ไป นี่ถึงทางเข้าแล้วมาเขาไม่ถ่ายข้างในเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราปิดกล้องแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป นี่มานะครับเราออกมาแล้วนะครับ จากคาสิโนนะ มีมี homeless หนึ่งคนด้วย <laughs> นั่งนั่งอยู่หน้าคาสิโน <laughs> เรียบร้อยอะ
หยอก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 
เข้าไปเรียบร้อย
หยอกหยอกเสื้อหายไปหนึ่งตัวทุย
พี่มันมันมันหาเรื่องหาเรื่องถอดเสื้อนี่หว่าเฮียโชว์นมเฮีย
เออ
เออ มันหาเรื่องถอดเสื้อพี่เมนนี่จริงๆคือในคาสิโนอ่ะมันมีแค่เกมไม่กี่เกมนะครับ มีบาคาร่ามีมีนิวนิวแล้วก็อะไรไม่รู้นะ ส่วนมากบาคาร่าคือ คือถ้าคุณอยากมาเล่นบาคาร่าคือมีแน่นอน
อ่ามีทุกที่
แต่ผม แต่ผมแบบอยากเล่นแบ็คแจ็คไง แต่แบบเขาไม่เปิดอ่ะ
เราไม่ได้มาเสี่ยงดวง
เขาไม่มีคือ
อืม
คือถ้าคุณอยากมาเล่นแบ็คแจ็คนะสองที่นี้ไม่มีแบ็คแจ็คนะฮะ
อืม
คือมาคืออย่ามาช่องจอมนะอยากมาเล่นแบ็คแจ็ค
เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะไม่มีเพียงเพราะว่าช่วงนี้มันคนไม่เยอะหรือเปล่า เขาเลยไม่เปิดโต๊ะหรือเปล่า
เออ ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่า
เออเราก็ไม่ได้ถามเพราะปกติไม่มีหรือว่าวันนี้ไม่มีไง เราไม่ได้ถามแบบนั้น
เออเขาบอกว่าไม่มี
เขาบอกแค่ว่าไม่มี
เออเขาบอกว่าไม่มี
อืม
เออแหละก็คงมีแค่นั้นแหละไม่ได้บาคาร่าก็เรียบร้อยนะฮะ
อืม
เข้าไปแบบอาการงงๆนะแลกแลกชิปไปหนึ่งพันแล้วได้ชิปกลับมาสองพันแปด
เออ
ก็คือได้ค่าน้ำมันกลับอุบลนะฮะอันนี้ก็คือคุ้มค่าอยู่
เออ
เรามาดูให้รู้ไง เราไม่ได้แบบ คือเราเล่นสองตาเราก็ลุกอ่ะ คนอื่นเขาแบบนั่งแช่
เออ คนอื่นเขานั่งอยู่แบบว่า
เขาเขาน่าจะนั่งมาตั้งแต่ตีห้าแล้ว
โอ้โห ดูจากสายตาปรือๆใช่ไหม
นี่คือประตูประตูเขาสวยอยู่นะเนี่ย
เออ
จริงๆคือเหมือนบ้านเรา
ใช่ไหมบรรยากาศ
เดี๋ยวจะพูดดัง
เออ
แต่เขาหาว่าเราเคม
ไม่มันก็ มันก็วัฒนธรรมร่วมเนาะ
อืมก็เป็นพี่น้องกัน
ใช่
ไม่ใช่พี่น้องกันหรอกเป็นเพื่อนบ้าน
เออ
เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
อันนี้ก็ ก็งงว่ากูแลกชิปมาห้าร้อยตอนแรก แต่พอจะกลับบ้านทำไมมันกลายเป็นแปดร้อยวะ
อืม <laughs>
มันเกิดจากอะไรวะพี่หนุ่มกูไม่เข้าใจเลย มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆเงินมันมาจากไหนวะ
มือเห็นไหมมันมันเป็นความง่ายเห็นไหมในการเล่นชิปแบบ มึงมึงเข้าไปในคาสิโนจริงๆเห็นไหม
อ๋อเนี่ยเออ
มันง่ายเห็นไหมมึงแค่เอาเงินให้เขาเอาชิปมาพอเอาชิปไปเขาเอาเงินเงินกลับมาให้
เออ
มันง่ายอ่ะ
เออ
ไม่ได้เหมือนมึงเล่นแบบออนไลน์อ่ะ
เออ
ออนไลน์แบบ
ง่ายกว่าอีก
ไอ้เหี้ยออนไลน์มันไม่จ่ายเงินมึงอ่ะ
<laughs> อะนะ
มันจะไม่โอนเงินให้มึงอ่ะดิ
เออใช่ใช่
เออ เออเหมือนจะบอกว่าเหมือนเหมือนการที่เราไปไปตีเข้าที่ด่านเข้าเหมือนเป็นความผิดพลาดเนาะ
อะไรวะ เออใช่
เหมือนถ้าเรามามาแค่คาสิโนเราก็ไม่ต้องไปตีเข้าก็ได้ครับถ้าเราไม่เข้าไปข้างใน
เออ เออ
เนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราเราจะเราจะออกไง แล้วมันเหมือนมันเป็น
เออ
ทางของประเทศไทยอ่ะเออมันเหมือนเป็นด่านของไทยเขาบอกว่า
เออ เออ
ให้ไปให้ไปตีตีออกก่อนพี่เอาจริงๆเราเราก็ไม่ต้องไปตีเข้าก็ได้นะครับที่ที่กัมพูชาถ้าคุณจะมาแค่คาสิโนเนาะ
ใช่ไหม แต่ตอนไปตีเข้าแม่ง
เออเสียร้อยนึง
<chuckles>
<laughs> แต่ก็นั่นแหละ
อร่อยหนึ่ง อืม
เนี่ยนี่คือด่านไทยเนี่ยอันนี้คือด่านไทย ก็นะ ก็บทเรียนหนึ่งร้อยบาท
ไปละบายบาย
นะนี่ไงเขาก็ออกจากช่องจอมมาแล้วนะครับทุกท่าน ก็คือได้ข้อสรุปว่า <laughs> ถ้าคุณไปคาสิโนไม่ต้องไปไม่ต้องไปปั๊มฝั่งกัมพูชาก็ได้
ใช่ใช่
เขาบอกแล้ว เขาบอกแล้ว
เมื่อกี้ถามเขาถามว่าอ้าวทำอะไรทำไมเร็วจังก็บอกว่าไปวัดครับวัดดวง
<laughs>
แล้วเขาถามว่าอ้าวแล้วไปปั๊มฝั่งนั้นทำไมอ้าว
อ่า
ก็เลย อ๋อ
อ๋อ
งั้นก็ไม่ต้องปั๊มก็ได้ใช่ไหมครับเขาบอกอ๋อถ้าแค่นี้ไม่ต้องปั๊ม
อืม อ๋อ
นั่นแหละ
ไม่น่าแล้วไม่น่าแล้วมันก็เลยถามมันคนที่ปั๊มเรามันถามว่ามาทำงานไหมมาทำงานไหมอยู่นั่นแหละ
ใช่ไหมเออ ว่าเขาคงรู้แหละว่าถ้าไม่ปั๊มถ้าไม่ทำงานแล้วจะมาปั๊มทำไมวะ
อ๋อ แต่เราไม่รู้ไง
เราไม่รู้ไงโดนไปหนึ่งร้อยบาท
เรา เราเป็นคนทำตามกฎหมายไง
เออเราเป็น law abiding citizen ไง
เออเรา abiding citizen
เออ เราขอรีวิวความรู้สึก หลัง
เป็นไงบ้างครับ
คาสิโนหนะครับ ผมที่ผมที่เป็นคนไม่รู้จักการพนันเลยครับ
ความรู้สึก
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้าไปในคาสิโนแล้วมันทำอะไรกันครับพี่หน่งก็บอกเฮ้ยพี่วิน all in all in ครั้งแรกกูบอก all in อะไรเรากูก็สองร้อยไปดิ เขาให้เล่นขั้นต่ำสองร้อยบาทเนาะก็เลยสองร้อยไปก็ชนะได้เงินกลับมากูก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงชนะทำไมถึงได้เงินได้เงินได้ไงว่าอยู่ดีๆเงินโตได้ไงแม่งโตไวกว่าบิตคอยอีก คือ
ชนะชนะเดี๋ยวครับลง player
เออเล่นบาคาร่าใช่ไหมเขาเรียกบาคาร่าใช่ไหม
ใช่เขาเรียกบาคาร่า
เออคือผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเลยครับผมเป็นเด็กดีมากเลยถึงแม้หน้าตาจะไม่ให้ทางนั้นก็ตามนะ
อืม
ตาสองพี่หนงบอกกู all in พี่หนงใส่แม่งหมดเลย
เออ
ผมก็อ่ะ
ขี้เกียจเล่นแล้วกู
แต่กูกูช่วยร้อยหนึ่ง
คือกูกูคิดว่ากูเสียกูก็กลับไง
เออเสียโอกาส
กูไม่กูไม่ได้แบบมีความคิดว่าเสียแล้วกูจะเอาคืนไง
เออตอนนี้มีมูลค่าเท่าไหร่หนึ่งพันสี่ร้อยป่ะ
เสียแล้วก็แล้ว ใช่ก็เลยได้กำไรมาครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เออพอใส่ลงไปหนึ่งพันสี่ร้อยปุ๊บแล้วแม่งชนะมึงลงสี่สองร้อยรอบแรกแล้วมึงชนะมาได้สี่ร้อยมึงก็เอาไปบวกกับเงินต้นเป็นพันสี่มึงก็ชนะมาเป็นสองพันแปดไง
เออว่ะ เออว่ะใช่ใช่
เออ ผมไม่ไม่ค่อยคิดคิดเลขไม่ค่อยเก่งครับผม
รู้สึกตกเลข รู้สึกตกเลข
ผมตกเลขการพนันคิดต้องคิดเลขเล่นพวกเล่นไพ่ไม่รู้บวกเลขไม่ถูก
เออ รู้แค่
เมื่อกี้ชนะยังไงก็ไม่รู้
รู้แค่ตาแรกเราได้ natural nine ตาสองได้
อ่า
natural eight
โอ้โหเล่นไปเรื่อยๆแต้มจะลดลงเรื่อยๆแล้วไอ้เหี้ยคิดถูกแล้วที่เล่นสองตาพอ
ตา ตาต่อไปคงเหลือเจ็ดครับ
เออพี่น้องแม่งโอนออินทั้งหมดที่มีก็นั่นแหละมูลค่าพันสี่ร้อยบาท
อืมนั่นแหละ
มามาครับก๋วยเตี๋ยว
ใส่เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวมาต้องรีวิวก๋วยเตี๋ยวกันว่ะเฮ้ยเพื่อไปเริ่มเลย
นี่ครับมีก๋วยเตี๋ยว ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแม่งน่าแดก
ไปจัด
ก๋วยเตี๋ยวแม่งน่ากินอยู่นะครับทุกคนนี่
ก๋วยเตี๋ยวมาเลิกคุยแล้ว
โอเค เลิกคุยเลิกคุยแล้วหิวพี่มินบอก
เลิกคุยแล้วหิวครับ สรุปก็คือ พี่โหน่งบวก บวกร้อย ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยบวกสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบสิวะ สรุปว่ามึง
สรุปกูได้กี่บาทนี่
มึงได้มาพันแปดบวกพันแปด
เออพันแปดเหรอ
เออ พี่โหน่งบวกมาพันแปด
ขอนับเงินดิ
กู
<laughs> กูขนเงินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้แป๊บนึง มา
เออมันมีแบงค์ร้อยเท่าไหร่ อันนี้คือกำไรเมื่อกี้นะครับ
โอ้โห เรา
เออว่ะสองพันแปดจริงด้วยว่ะ
เออก็มึงบวกพันแปดไง
โอเค เออ
ต้นทุนหนึ่งพันบวกพันแปดไอสัตว์บวกมากี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยโตโตไวกว่าหุ้น
กำไรพันแปด
NVIDIA อีก
โอเค แต่ว่าการพนันไม่ทำให้ใครรวย
สุดยอด ใช่ครับมันไม่ทำให้ใครรวยมันทำให้คุณคิดว่าคุณจะรวยได้แต่สุดท้ายก็เหลือแต่อะไรครับ
อืม เราจะหมอย
คิดว่ารวย
<laughs>
แต่เหลือแต่
เราจะหมอยรอยยิ้มนะครับ
ถ้วยนะครับผม อืม คิดว่าจะรวยสุดท้ายเหลือแต่ถ้วยนะครับ ส่วน
จริง
ส่วนกูก็ บวกเท่าไหร่วะ
ๆจริงๆคืออย่างที่ผมบอกครับผมกะมาเล่นแบ็คแจ็คนะผมกดเงินมาเยอะจริงๆนะครับวันนี้
อืม <laughs> อย่างโหดเลย
<laughs> ถ้าถ้าเมียดูคลิปนี้เมียน่าจะด่าแหละครับ
<laughs>
แต่ว่ามันไม่มีแบ็คแจ็คให้เล่นไงก็รอดไปผมก็เลยคิดว่า ไม่ไม่ได้เล่นแบ็คแจ็คกูก็บาคาร่าพันหนึ่งไปขำๆก็ก็ขำจริงๆนะเพราะเราเล่นสองตาเราก็ออกเลย
อืม
ไม่ได้มี
บวกอัตราชนะ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์สองตา
สุดยอดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์สองตา
เอ้ยแต่มันก็มีโอกาสชนะสองตาติดกันมันก็หนึ่งในสี่อยู่
ของกู ใช่ไหมหนึ่งในสี่อ่า
เออ
กูก็กูเป็นเท่าไหร่วะ
ถ้าสามตาติดกันหนึ่งในแปดแล้ว
เรียบร้อยแล้วเออ
อืม
กูห้าร้อย ก็ได้มาเป็นแปดร้อยก็คือกูบวกสามร้อย
อืมสามร้อย
พี่หน่งบวกพันแปด
พี่มินไม่ใจไงพี่มินไม่ออิน
Who dares win นี่คือสิ่งที่พี่หน่งบอกผมมาตลอดนะครับ
เออ <laughs> กู กูบอกกูขี้เกียจเล่นแล้วกูลงแม่งทุกทุกบาท
อืม
<laughs>
โอเคกินก่อนครับ
กินครับทุกท่านกินรีวิวดิ รีวิวดังๆให้เจ้าของร้านได้ยินด้วยนะครับ
ยอด
<laughs>
อร่อย ไปเจอกัน
เออ